ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ Love Tarot นะคะ หัวข้อ random วันนี้เราจะไปดูซิว่าใครที่เขาคิดถึงแต่เรื่องราวของคุณหนักมากๆในตอนนี้คุณยังมีอิทธิพลต่อใจเขาเหลือเกิน เขาคนนั้นเป็นใคร ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างขอเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง King of Wands คุณเป็นคนดูดีมีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนทำงานเก่ง มีความเฉลียวฉลาด เป็นผู้นำที่ดี มีอำนาจบารมีในตัว เป็นคนที่ชัดเจน มีความยุติธรรม มองการไกล ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคุณ มีความรอบคอบอยู่เสมอ ดวงชะตาของคุณจะต้องประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานแน่นอน จะไปดูกันสิว่า แล้วใครที่เขายังคิดถึงแต่เรื่องราวของคุณหนักมากๆ คุณยังไปมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาเหลือเกินในตอนนี้ เขาคือใครคะ ขอให้ไพ่โปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ Three of Cups เขาเป็นเพื่อนคุณใช่ไหม พวกคุณน่าจะเคยรู้จักคุ้นเคยกันแล้วแหละ บางคนเป็นเพื่อนของเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักซึ่งกันและกัน หรือไม่พวกคุณน่าจะพบเจอกันในสถานบันเทิงที่ที่มีแสงสีเสียง มีดื่ม มีสังสรรค์ คนคนนี้แหละเขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขสนุกสนานร่าเริงร่วมกับคุณนั่นเอง บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วนะเนี่ย สี่ไม้ขึ้นมาเลย หรือไม่คนคนนี้เขาน่าจะไปผ่านการแต่งงาน หรือเคยมีครอบครัวมาแล้วแน่ๆ ถ้าเขายังไม่มีใครแสดงว่าเขาเลยวางแผนที่จะอยากสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงกับคุณ Eight of Wands เขามีความจริงจังจริงใจในความสัมพันธ์นี้มากๆ เขาอยากเริ่มต้นเรียนรู้สานต่อความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ โห Five of Swords คนคนนี้ชีวิตเขาได้ผ่านเรื่องราวที่เลวร้าย มีความผิดหวังเสียใจสูญเสีย บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านการ toxic มาแน่ๆ ความรักไม่สมหวัง หรือคนคนนี้เป็นพลังงานเก่าของคุณ พลังงานเดิมๆ คนรักเก่าของคุณ คนที่บางคนแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วด้วยหรือพวกคุณมีแผนวางแผนเตรียมตัวที่จะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันแต่พวกคุณมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจทะเลาะกันมีประเด็นกันซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ต้องยุติเลิกลาแยกทางกันไปนั่นเองคนคนนี้แหละเขายังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้คุณยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่มากๆไม่ใช่แค่มีอิทธิพลอย่างเดียวเขาอยากกลับมาขอโอกาสเรียนรู้เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งด้วยซ้ำกลับมาครั้งนี้อยากกลับมาแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกับคุณด้วย นี่ไง ความสัมพันธ์ที่พวกคุณนิ่งเงียบเงียบหายห่างเหินกันไปแล้วแหละ ธิดารู้สึกว่าพลังงานเก่าของคุณสูงมากๆคนคนนี้เขาอยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้แต่มันยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้มันยังติดสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แน่ๆแต่ตัวคุณกลับมาอยู่กับตัวเองคุณกลับมารักษาเยียวยาจิตใจของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วแหละ บางคนอยู่ในช่วงไม่สบายกำลังรักษาดูแลตัวเองอยู่ก็ได้นะ Page of Wands ความสัมพันธ์นี้น่าจะมี2กรณีกรณีแรกคุณและเขาน่าจะเคยรู้จักกันผ่านๆยังไม่มีความลึกซึ้งผูกพันกันอะไรมากมายแต่เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยกับคุณเขาอยากกลับมาบอกรักคุณเขาอยากขอโอกาสเรียนรู้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณเพราะคนคนนี้เขามาด้วยความจริงใจความมั่นคงกับคุณเขาอยากสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงกับคุณเขายังมองว่าคุณคือความสุขคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนเดียวที่เขาอยากสร้างครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันนั่นเองหรืออีกกรณีหนึ่งก็เป็นความสัมพันธ์เก่าพลังงานเดิมของคุณนี่แหละที่เขาอยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้คุณก็ยังเป็นความสุขเป็นคนเดียวที่เขาจะกลับมาแต่งงานครองคู่อยู่เคียงข้างกันเป็นครอบครัวที่มั่นคงอบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันนั่นเองคนคนนี้เขาเป็นคนเก่งชอบเรียนรู้หาประสบการณ์ให้กับตัวเองอยู่เสมอถึงแม้อาจจะอายุไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่เขามีประสบการณ์ที่ดีเขาได้ไปผ่านอุปสรรคปัญหาผ่านเรื่องราวผ่านชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างมามันทำให้เขาเติบโตมีวุฒิภาวะที่ดีแล้วซึ่งในตอนนี้เขาอยากติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยกับคุณเขาอยากกลับมาบอกความรู้สึกที่แท้จริงให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากมายคุณยังเป็นคนเดียวที่มีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาที่สุด เขาอยากกลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งเขาอยากกลับเข้ามาดูแลเขาอยากกลับมาแต่งงานอยู่เคียงข้างครองคู่เป็นครอบครัวที่มั่นคงกับคุณนั่นเอง Five of Wands คนคนนี้เขามีความมุ่งมั่นพยายามมากๆเขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะถึงแม้มีอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามารุมเร้าในชีวิตของเขาก็ตาม เขามีความพยายามมุ่งมั่นสู้และอดทนเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตของเขาให้ได้ ถ้าพวกคุณเงียบนิ่งไม่ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันคนคนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยเคลียร์ใจกับคุณพวกคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะหรือพูดคุยทางโลกโซเชียลกันอยู่แน่ๆไม่ว่ายังไงแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีความพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น Six of Coins เขาน่าจะทำอะไรให้คุณผิดหวังเสียใจแน่ๆเขาอยากกลับเข้ามาขอโทษขอโอกาสคุณเขาอยากกลับมาขอเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งเขาอยากกลับมาเป็นบ้านที่มีแต่ความสุขความอบอุ่นเบิกบานใจกับคุณเขาอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนั่นเอง King of Wands King of Swords คนคนนี้เป็นคนตรงๆไม่ยอมใครง่ายแล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาเอาเปรียบได้ง่ายๆเหมือนกันชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองเป็นคนพูดจาแรงๆโมโหร้ายได้ซ้ำถืออีโก้สุดๆง้อคนไม่เป็นไม่ชอบแสดงความรู้สึก เขามีความจริงใจชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองมากๆไม่ว่ายังไงแล้วคนคนนี้ถ้าพวกคุณมีประเด็นกันเขาจะเลือกคุณเขาจะมีแค่คุณเพียงคนเดียวเนี่ยถ้ามีคนอื่นเข้ามามันเป็นสามถ้วยน่าจะเป็น third party มีการดื่มกันเที่ยวมีการสังสรรค์มันน่าจะมีเรื่องราวทำให้พวกคุณมีประเด็นกันแต่คนคนนี้เขาชัดเจนต่อความปรารถนาความต้องการของตัวเองมากๆแล้วเขาจะกลับมาเรียนรู้เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งเขาตัดสินใจที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กับคุณ Queen of Wands เขาจะกลับมาหลงเสน่ห์ในตัวคุณอีกครั้ง ช่วงนี้ที่ดารู้สึกว่าไพ่ราชินีไม้เท้าชอบขึ้นแสดงว่าพวกคุณกลับมารักตัวเองคุณกลับมาพัฒนาคุณภาพศักยภาพของตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วซึ่งมันทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วคนนี้เข้ามาสอนให้คุณกลับมารักตัวเองคุณกลับมารักตัวเองได้แล้วนี่แหละนะมันทำให้คุณมีผลต่อใจเขาที่สุดเขายังไม่สามารถที่ลืมคุณได้เขาคิดถึงคุณมากมายในตอนนี้คุณมีอิทธิพลมีผลต่อใจเขาเหลือเกิน คุณช่างเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะให้เขากลับมาสู้มีความพยายามมุ่งมั่นที่จะกลับมามีความจริงใจตั้งอกตั้งใจที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งเพื่อที่จะกลับมาสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงกับคุณเพียงคนเดียวไม่ว่ายังไงแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นแน่นอนเพราะคนคนนี้เขาจะไม่อยู่นิ่งและเขาจะมีความพยายามจะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยต่อจากนี้ชีวิตของเขามีความพร้อมที่จะเข้ามาดูแลใส่ใจคุณให้ดีที่สุดเขาจะก้าวสู่เส้นทางชีวิตคู่กับคุณเขาจะเข้ามาตกหลุมรักคลั่งไคล้หลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆเพราะคุณยังมีผลต่อใจเขาที่สุดเขาจะเข้ามาทุ่มเทแรงกายแรงใจมอบความรักความมั่นคงให้กับคุณเพียงคนเดียวนั้นเองคุณจะถูกรักมากมายคุณช่างมีเสน่ห์เย้ายวนเขาเหลือเกินในตอนนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะอยู่ครองคู่เคียงข้างกับคุณเพียงคนเดียวนั่นแหละนะคะเราจะไปถามให้กันดูสิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาแนวโน้มมันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ คุณต้องมีความเชื่อและศรัทธาเชื่อว่าคุณเป็นคู่กันเชื่อว่าพวกคุณจะได้กลับมารักกันครั้งนี้มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณแล้วแหละนะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างแต่เขาก็เป็นคนที่ใช่ของคุณแล้วเขาเป็นคนที่จะอยู่ครองคู่เคียงข้างกับคุณตลอดไปจนแก่เฒ่าเพราะคนคนนี้เขาคือคู่ชีวิตของคุณ เขาจะกลับเข้ามาดูแลใส่ใจปกป้องคุ้มครองคุณให้ดีที่สุดเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีเหมือนไข่ในหินเลยแหละนะหรือถ้าคุณมีลูกด้วยกันแล้วคนคนนี้เขาเป็นห่วงคุณกับลูกมากๆเขาอยากกลับเข้ามาดูแลใส่ใจคุณกับลูกให้ดีกว่านี้ เขาคิดถึงคุณกับลูกมากๆเลยนะ ให้คุณจัดเรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังสิ่งที่คุณมีความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่มากๆในช่วงนี้ มันเป็นโอกาสที่ดีของคุณแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะได้โอกาสที่ดี อย่าปล่อยให้โอกาสที่ดีมันผ่านพ้นไป หรือไม่คุณสามารถอธิษฐานร้องขอขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณได้เลยนะท่านคอยช่วยเหลือ support คุณอยู่แล้ว ตัวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คนคนนี้เขาจะกลับมามีความมุ่งมั่นพยายามมีความแน่วแน่ตั้งอกตั้งใจที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ สปินดอ การแสวงหาสิ่งที่ดีสิ่งที่มีคุณภาพให้กับตัวเองให้เราพาตัวเองออกจากความคิดลบๆสิ่งแวดล้อมที่มันย่ำแย่ หาความสุขให้กับตัวเองได้และกลับมารักตัวเองกลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่ว่ายังไงแล้วชีวิตคุณผ่านอะไรมาหลายสิ่งหลายอย่างต่อจากนี้คุณจะเจอเรื่องราวที่ดีๆคุณจะมีความสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานใจเรื่องราวที่เลวร้ายอุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณมันกำลังจะจบสิ้นมันกำลังจะผ่านพ้นไปจากคุณและตัวคุณจะประสบผลสำเร็จในชีวิตมากๆด้วย นี่ไงอเล็กอัพมันเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของคุณจริงๆแล้ว มันถึงเวลาที่ใช่แล้วแหละชีวิตของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น To be fair ความถูกต้องความเที่ยงตรงความยุติธรรมจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณถ้าที่ผ่านมาใครไปผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายไม่ได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความเป็นธรรมแล้วแหละนะ Observer คนคนนี้แอบส่องแอบมองอยากรู้เรื่องราวของคุณหนักมากๆหรือไม่เขากำลังเฝ้ารอดูสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันจบสิ้นลงแล้วเขาจะเดินทางมาอยู่ในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน Stay optimistic about your love life มีใครคนใดคนหนึ่งไปอธิษฐานร้องขอขอพรในความสัมพันธ์นี้มาแน่ๆแล้วมันถึงเวลาที่ใช่ที่คู่คนของพวกคุณแล้วแหละมันถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรอันประเสริฐให้พวกคุณแล้ว พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กันอีกครั้งกลับมาเริ่มต้นจีบกันใหม่ต่อจากนี้มันจะมีแต่เรื่องราวที่ดีจะมีความรักความมั่นคงความจริงใจซื่อสัตย์ภักดีมีแค่คุณและเขาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขนั่นแหละนะคะ การให้โอกาสการให้อภัยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คุณจะได้รับความรักที่เท่าเทียมถูกต้องชัดเจนไม่ว่ายังไงแล้วคนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กับคุณเป็นคนรักที่ดีของคุณเข้ามาดูแลใส่ใจคุณให้ดีที่สุดเขาจะกลับเข้ามาตกหลุมรักคลั่งไคล้หลงไหลเสน่ห์ในตัวคุณแน่นอนขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ